เราได้รับการแนะนำจากทางโครงการเนาะบริษัทนี้เนี่ยดูแลดีดูแลลูกค้าดีนะครับมีทีมงานเพียบพร้อมก็เลยลองติดต่อกับทางคุณกบดูเอาตามตรงก็คือว่าเราก็ติดต่อกับบริษัทออกแบบตกแต่งภายในเนี่ยหลายๆเจ้าข้อแตกต่างของ OK Furniture ก็คือว่าวันแรกที่เขาเข้ามาเขาขนทีมงานมาเยอะเลยทีมงานออกแบบทีมงานแนะนำนั่นนี่โน่นนะนั่งกันเป็นกิจจลักษณะใช้เวลาประมาณหลายชั่วโมงอยู่นะประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงคือเราก็ brief งานคือเห็นภาพเลยว่าเราจะออกมาเป็นลักษณะสไตล์ไหนยังไงนะครับซึ่งแตกต่างจากเจ้าอื่นที่เข้ามาดูแค่แป๊บๆแจ้งราคาเข้ามาแล้วก็กลับไป OK Furniture นี่คือแบบเขามีความจริงใจคุยกันอย่างเปิดเผยเราก็เลยอ่ะโอเคละไม่ต้องหาเจ้าอื่นและเลือกเลยจริงๆชอบทุกมุมนะครับ OK Furniture เขาทำออกแบบมาเนี่ยภาพที่เห็นด้วยตาเนื้อเนี่ยตรงกับที่เขาออกแบบมาคือสวยมากคือเราพอใจมากเลยตัดสินใจไม่ผิดที่เลือก OK Furniture มาช่วยดูแลเรื่องงานตกแต่งบ้านให้ครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริษัทออกแบบตกแต่งภายในนะครับก็ขอแนะนำ OK Furniture นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนไม่ทิ้งงานแทบจะไม่ได้เข้ามาดูแลบ้านตัวเองเลยนะครับนานๆเข้ามาทีนึงพอมาดูอีกทีอ้าวเสร็จแล้วพอใจมากครับแนะนำเลยครับ OK Furniture ขอบคุณมากครับ